ลงไปในน้ำ แต่ค่อยๆ เดินไปแล้วเห็น
นี่ไง หล่นไปในนี้ไง กำลังจะโยงขึ้นมานี่ไง ใครวะ สายน้ำเข้าเต็มเลย
ตอนนี้เรากำลังพาแก๊งวัยรุ่นมาที่ชายหาดเกาะกระดาน ขอเสียงหน่อย ที่นี่ที่ไหน ขึ้นดอน ดูสิครับ ซ้อมกันได้ไหมนี่ พามาซ้อมก่อนน้ำตื้นๆ วัยรุ่น วัยรุ่น ใครเป็น